นี่งดงามค่ะ เป็นภาพที่งดงามนะคะ
ตอนนี้รู้สึกอิ่มใจมากที่ หลังจากที่เราคอยมา10 ปีอะครับ มันอิ่มอกอิ่มใจมากที่สุดในชีวิตเลยครับ
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่ 1 ทุกงวด
รอคอยมา 10 ปี วูดดี้จูงมือโอ๊ตเข้าพิธีวิวาห์บรรยากาศสุดชื่นมื่น เราไปติดตามเรื่องราวงดงามนี้ได้ใน New Plus วันนี้ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกอิ่มใจมากที่ หลังจากที่เราคอยมา10 ปีอะครับ กับการที่ได้เปิดตัวออกมาในวันนั้นที่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเป็นยังไง แต่ก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ต้องทำ และโอ๊ตก็บอกเองว่าถ้าเราออกมาเปิดตัวแล้วมันจะทำให้ แม้กระทั่ง ความคิดที่ว่ากฎหมายของสมรสเท่าเทียมมันจะเกิดขึ้นได้ แล้วพอวันนี้มันเป็นอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้มันเหมือนกับว่าเราเกิดมาเป็นไทยเป็นเกย์ แล้วเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองในตำแหน่งนี้ครับให้ดีที่สุด วันนี้ก็รู้สึกเหมือนกับ มันได้มีโอกาสก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิต มันไม่ใช่แค่คู่เรา แต่ว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกๆคน สามารถแสดงถึงความรักได้ มันอิ่มอกอิ่มใจมากที่สุดในชีวิตเลยครับ มากๆที่สุดในชีวิต
วูดดี้เปิดใจวันนี้ไม่ต้องหลบซ่อน เป็นเรา 100% ไปติดตามเรื่องราวนี้กันต่อค่ะ
มองไปรอบห้องแล้วก็เลยรู้สึกเลยว่ารู้สึกถึงความโชคดีครับว่าเราโชคดีแค่ไหน ที่มีคนที่รัก มี ยิ่งครอบครัวที่มาอยู่กับเราแล้วก็อย่างคุณพ่อมาพูดวันนี้ผมก็ ปกติคุณพ่อก็ไม่ใช่คนพูดเยอะก็เลยดีใจครับที่ได้ยินได้เข้าใจว่าผู้ใหญ่คิดยังไงแล้วก็เราก็เห็นว่า จริงๆคนที่มองเป็นผู้ใหญ่คนเขาก็สามารถที่จะมีมุมมองใหม่ๆได้นะครับเพราะเขาเจอ เรื่องที่เขาคงในเมื่อก่อนเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจ แต่ว่าผมคิดว่าแบบที่คุณพ่อพูดว่า มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่สังคมน่าจะเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ผมตกใจนะ เพราะว่าไม่เคยรู้ว่าพ่อรู้สึกยังไง เพราะว่าตอนที่เราคบกันก็ไม่ได้ถามพ่อครับ และแม้กระทั่งวันนี้ก็บอกพ่อว่าพ่อพูดหน่อยนะ ก็ไม่รู้ว่าพ่อจะพูดอะไรอะครับ เพราะพ่อไม่เคยออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่อง การเป็นอย่างนี้ครับ LGBTQ พ่อไม่เคยพูดเลย แล้วเมื่อกี้พอพ่อพูดแล้วเราก็ คือน้ำตา คือกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับ เพราะว่าพ่อเข้าใจมากแล้วเราก็คิดว่าเราโชคดีมากครับ
วันนี้มันเหมือนเราได้อยู่ในที่สว่างแล้วเราได้ประกาศให้ทุกคนรู้แล้วการที่ ทุกคนรับรู้แล้วรอยยิ้มที่ได้กลับคืนมามันเป็นพลังที่มหาศาลมากครับมันไม่ใช่คือ พออยู่เป็นกลุ่มเล็กๆมันก็จะเป็นอะไรที่ เหมือนเราเป็นความลับที่เรา ต้องปกป้องไว้แต่พอมันไม่ใช่แล้วมันเป็นอีกพลังงานหนึ่งเลยครับมันเป็นอีกพลังหนึ่งเลยที่เราได้แชร์และเราได้ พยายามที่จะ ขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไปอะครับ
วันนี้รู้สึกว่าเราเป็นเรา 100% นะครับมันไม่มีการหลบซ่อนไม่มีความรู้สึกว่าเราผิดไหม มันคือสมบูรณ์แบบมากแล้วมันฟรีมากมันสบายมากแล้วคนที่เรารักทุกคนมาอยู่ตรงนี้แต่ถ้าวันนั้นมันก็มีแค่เพื่อนๆวันนั้นเราก็แสดงให้เห็นว่าเรารักกันมากนะแต่วันนี้มันความรักมันได้กระจายตัวออกไปแล้วก็ รู้สึกดีใจมากครับที่ครอบครัวได้มีโอกาสมามีส่วนหนึ่ง
ผมไม่เคยเห็นเขาตื่นเต้นนะครับวันนี้ <laughs> เป็นหนแรกที่ตื่นเต้นพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยเป็นหนแรกเลย ตอนที่พูดสปีช
มัน
คำมั่นก็อย่างธรรมเนียมการแต่งงานมันจะมีคำมั่นสัญญาให้กันมีไหมเรามีไหมทั้งคู่เรามีไหม
จริงๆเราคุยกันเรื่องนี้ว่าเราเคยมีคำมั่นสัญญาตอนที่เราแลกคำมั่นสัญญากันเมื่อ10 ปีที่แล้วในที่งานที่ภูเก็ตแล้วครับเราก็ยังยึดคำมั่นเดิมนั้นอยู่ครับ จะยอมรับและดูแลในกันและกันไม่ว่า ทุกอย่างมันจะเป็นยังไงเนาะเรารู้ว่าเราเลือกคนนี้แล้วเราจบที่คนนี้แล้วแล้วเราก็ต้อง จับมือไปด้วยกัน
ลอตเตอรี่พลัสลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่ 1 ทุกงวด
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ